สิ่งแรกเลยก็คือที่นี่สะดวกในการที่จะเลี้ยวเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการได้เลย เราก็เห็นที่นี่มาตั้งแต่เราใช้รถคันที่แล้วแล้ว เคยเข้ามาใช้บริการที่นี่ด้วย มาเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ประทับใจในบริการก็เลยเออพอเรานึกถึงรถคันที่เราจะใช้ในคันต่อไปเราก็เลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ โอ้โหทุกอย่างเลย คือไม่ว่าจะเป็นการเรื่องหาหมอ คืออะไรหาหมอไม่ใช่หาหมอป่วยนะ หาหมอแบบมูเรื่องตัวเลขเราคนไทยอ่ะเนอะเราก็จะเชื่อเรื่องนี้ เราไม่รู้เรื่องอะไรน้องไอรินจะรู้ทุกเรื่องเลย สามารถตอบคำถามพี่ปุ๋ยได้หมด <laughs> ก็ได้รับได้รับบริการเหมือนพี่น้องมากกว่าค่ะ เหมือนครอบครัว ก็เลยรู้สึกว่าเอ่ออบอุ่นแล้วก็สบายสบายใจเหมือนอยู่บ้าน เวลามาที่นี่ ที่ทำงานอยู่ใกล้ ส่วนที่บ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมาก แต่ว่าเวลาเราขับรถจากบ้านไปทำงานในทุกๆวันเราจะต้องผ่าน Benz Starflag ทุกวันเลย ถ้าจะซื้อเบนซ์สักคันต้องเลือกที่นี่เลยค่ะ Starflag Starflag for everyone ค่ะ